ฮึบมา เอมาสวยว่ะ มาสวยว่ะเพื่อนมาดิ อืม ขอลวงข้าวหน่อยดิเออ ลวงข้าวมาสวยดี มาไหลมาดิเพื่อน มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนเออ นะครับ ใครที่หาเว็บตรงเล่นอยู่นะครับยังไม่มีเว็บเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอยากได้เว็บที่แบบว่าจ่ายดีๆนะครับแจกดีๆนะครับ มีเวลาช่วง bonus time บอกนะครับกลุ่มน้ำเล่นนะครับ เฮ้ยโอ้ย รางวัล super mega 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 โอ้โหสี่ร้อยเก้าบาท นะครับผมมาก็มาอยู่ในเกมนะครับกับอพอลโลนะครับผมมาเหมือนเดิมนะครับพบกับผมนะครับในค่าย pg อีกเหมือนเดิม วันนี้ก็มีทุนมา หกร้อยนะครับเหมือนเดิม เดี๋ยวเราจะจัดทีเดียวไปเลยนะ สี่ร้อยห้าสิบละ เอาสามร้อยแล้วกันนะครับ ได้ก็คือเลิก เสียก็คือเลิกนะครับ สิบสอง free spin สวย อืมเปิดหัวมาดีนะเนี่ย สวยตัวไหนไหลด้วยบ้างเนี่ยตัว Q Q A ปึ๊บมา สวยเลยเพื่อนสวยเลยนะ K หน่อย โอ้โห A ว่ะ K หน่อย K หน่อยขอ K หน่อย อือหือ ถ้า K ไหลมานะเมื่อกี้นี้นะบอกได้คำเดียวว่า มา ฮึบมา เอมาสวยว่ะ มาสวยว่ะเพื่อนมาดิ อืม ขอลวงข้าวหน่อยดิเออ ลวงข้าวมาสวยดี มาไหลมาดิเพื่อน มาดิเพื่อน มาดิเพื่อนเออ นะครับ ใครที่หาเว็บตรงเล่นอยู่นะครับยังไม่มีเว็บเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับอยากได้เว็บที่แบบว่าจ่ายดีๆนะครับแตกดีๆนะครับ มีเวลาช่วง bonus time บอกนะครับกลุ่มน้ำเล่นนะครับ เฮ้ยโอ้ย รางวัล super mega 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 โอ้โหสี่ร้อยเก้าบาท เหลืออีกหก free spin นะครับ มาดีไหลเปล่าไหลเปล่า แทงมังกร หุยหุยอุ้ยสองร้อย โอ้ย นะครับเหลืออีกสองครั้ง เมื่อกี้นี้มันมากับตัวคูณที่แบบว่าน้อยมากเลยนะขนาดน้อยยังได้สองร้อยเลยนะ ถ้าเยอะล่ะจะขนาดไหนล่ะ ไม่อยากจะคิดเลยนะ เหลืออีกหนึ่งครั้งสุดท้ายครับสิบมาสวย แปดร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับก็มีมาหกร้อยนะครับ หกร้อยใช่ไหมหกร้อยแล้วก็ได้มาเท่าไหร่ ได้มาห้าร้อยนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็ถือว่าได้กำไรนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับโอเคนะครับสำหรับใครที่อยากเล่นเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าเลยแล้วกันนะครับผมมานะครับวันนี้ขอคำว่าสวัสดีสวัสดีก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ